งานนี้ทำเอาเขมรมีอับอายต่างชาติด่ายับ หลังนางงามเขมรก๊อปชุดไทย ถอดแบบชุดนางงามจักรวาลไทยตั้งแต่ปี 2020 ทั้งดุ้น จนทำเอาเรียกเสียงโห่กลางงานประกวดมิสเวิลด์ 2025 ซึ่งเรื่องนี้เองนะครับ ก็กำลังเป็นประเด็นดราม่ากันแบบสดๆร้อนๆเลยในตอนนี้ เพราะมาช่วงนี้ก็กำลังมีการประกวดนางงามมิสเวิลด์ 2025 ครั้งที่ 72 ณ เมืองไฮเดราบัด รัฐเตลังคานา ประเทศอินเดีย โดยก็มีสาวงามจากทั้งหมดมากถึง 108 ประเทศกันเลยทีเดียว และแน่นอนในนี้เองก็มีตัวแทนนางสาวไทยนะครับ โอปอลสุชาตา ช่วงสีที่ได้เรียกเสียงฮือฮากันก่อนหน้านี้ ในวันเปิดงานประกวดที่ทำเอาต่างชาติแห่ตะลึงในความงาม เพราะได้ปรากฏกายอย่างสง่างาม ในชุดไทยจักรีสีเขียวนกยูงพร้อมเปิดตัวด้วยการรำไทยออกมาอย่างสวยงามอ่อนช้อยทำเอาแฟนนางงามอ้าปากค้าง กับการนำเสนอความเป็นไทยได้อย่างน่าประทับใจให้โลกจดจำ โดยสีเขียวนกยูงก็คือสีของนกประจำชาติของประเทศอินเดียจากห้องเสื้อวนัสกูตูที่เจิดจรัสราวอัญมณีล้ำค่า เฉดสีเขียวนกยูงอันทรงพลัง เปรียบดั่งพลังภายในของหญิงสาวยุคใหม่ ผู้เปี่ยมด้วยความมั่นใจและศักดิ์ศรีผืนผ้าไหมยกใหญ่ ลำพูนทอมือ ถ่ายทอดงานฝีมือชั้นครูร้อยเรียงด้วยดิ้นพิงโกน และลูกปัดคริสตัลสีชมพู เงินอย่างประณีต ลวดลายไทยดั้งเดิมที่ผสานเข้ากับดีไซน์ร่วมสมัยอย่างลงตัว เผยเสน่ห์แห่งความอ่อนช้อยในทุกมุมมอง แสงไฟยามค่ำคืนยิ่งขับให้ชุดเปล่งประกายระยิบระยับ งดงามดั่งต้องมนต์เครื่องประดับทองโบราณ เข็มขัด สร้อยคอกำไล และตุ้มหู เสริมส่งความสง่างามของโอปอลให้เฉิดฉายสมฐานะ ผู้แทนหญิงไทยร่วมสมัย ผู้เปี่ยมด้วยจิตวิญญาณแห่งความเป็นไทยอย่างแท้จริง ออกแบบและตัดเย็บโดย ดร.สันสุดเกตดีไซเนอร์และเจ้าของแบรนด์ Venus Couture แบรนด์ชุดไทยระดับพรีเมียมที่ซุปตาทั้งไทยและต่างประเทศสวมใส่ จนทำเอาผู้ที่รับชมต่างอ้าปากค้างด้วยความตะลึงไปตามๆกัน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ นอกจากนี้เองมาล่าสุดในวันที่ 10 พฤษภาคม 2568 ก็ได้มาถึงรอบชุดประจำชาติของงานประกวด Miss World 2025 โดยก็มีสาวงามมากมาย ปรากฏตัวอย่างสง่างามและมีเอกลักษณ์ แต่ทว่ามันก็มีชาติหนึ่งนะครับที่ออกมาแล้ว กลับทำคนทั้งหอส่งเสียงโห่พร้อมกัน ซึ่งนั่นก็คือนางงามจากเขมรนั่นเองครับ ที่เธอได้ออกมาพร้อมกับชุดประจำชาติของตน โดยได้มีการอธิบายชุดของเธอเอาไว้ว่า ดอกลำดวนเป็นดอกไม้ที่เป็นตัวแทนของประเทศกัมพูชา ซึ่งมีถิ่นกำเนิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องสิ่งแวดล้อม และเป็นตัวแทนของมิตรภาพ และความคิดบวกของชาวกัมพูชา ดอกลำดวนมีกลิ่นหอมโดยเฉพาะตอนเย็น เพราะความดึงดูดใจนี้ ชาวเขมรโบราณจึงมักเปรียบเทียบผู้หญิงสาวกับดอกไม้ลำดวน โดยบอกว่าผู้หญิงสาวมีกลิ่นหอม และมีรูปร่างหน้าตาสวยงาม และตัวแทนสาววงงามเขมรได้รับการประดับเครื่องประดับและมงกุฎแบบเขมรที่สง่างาม แสดงให้เห็นถึงความมั่งคั่งทางวัฒนธรรมและความเติบโตในทุกภาคส่วนของประเทศกัมพูชาที่ถือว่าเป็นชุดแบบดั้งเดิมเขมร ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับชุดเขมรนี่เอง ดูยังไงยังไงก็ชุดไทยชัดๆเลย แถมมาล่าสุดเองก็ได้มีชาวเน็ตตาดี มีการออกมาแฉพร้อมเปรียบเทียบกับชุดประจำชาติของนางงามจักรวาลไทยในปี 2020 ที่ผ่านมานะครับ ที่เรียกได้ว่าเหมือนกันเป๊ะเกือบ 100% กันเลย โดยสำหรับชุดของนางงามจักรวาลไทย 2020 นะครับ ก็คือชุดของอแมนดา ชาลิสา ออบดัม มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2020 โดยชุดประจำชาติชุดนี้ก็มีชื่อว่ารจนารีที่ได้สวมใส่ในการประกวดรอบคัดเลือกเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2020 ซึ่งชุดดังกล่าวได้รับแรงบันดาลใจจากนิทานพื้นบ้านไทย เรื่องสังทองรจนาเป็นเจ้าหญิงที่มองเห็นความงามที่อยู่ภายในตัวของสังทอง เธอจึงเลือกเขาให้เป็นคู่ครองโดยโยนพวงมาลัยให้เขานั่นเองครับ และต่อกับเรื่องนี้เองที่นางงามเขมรได้มีการก๊อปชุดของนางงามจักรวาลไทย 2020 นะครับ ก็ได้มีทางด้านเพจอาเซียน มีการแชร์พร้อมเปรียบเทียบชุดทั้งสอง จนได้กลายเป็นภาพไวรัลแบบชั่วข้ามคืนกันเลยทีเดียว และพร้อมกันนั้นก็ได้มีชาวเน็ตทั้งในอาเซียนและจากต่างชาติแห่กันเข้ามาคอมเมนต์กันเต็ม โดยเดี๋ยวเราก็ลองมาอ่านคอมเมนต์พวกเขากันนะครับ อย่างเมนนี่ก็บอกว่า ฉันเป็นคนมาเลเซียนะ แต่พอฉันรักต้มยำ ฉันก็ขอเลือกประเทศไทยละกัน ดูยังไง นี่ก็คือชุดไทย ไม่ใช่เขมร ความคิดเห็นถัดมา ฉันไม่รู้ว่าชาวกัมพูชาได้รับความมั่นใจมาจากไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขารู้ว่าสิ่งที่พวกเขาดัดแปลงมาจากความคิดของไทย คนไทยจะไม่รังเกียจ หากชาวกัมพูชาใช้สิ่งที่คนไทยสร้างขึ้น แต่ชาวกัมพูชาต้องเรียนรู้ที่จะเคารพสิทธิของผู้อื่น ซึ่งเป็นสิทธิของทุกประเทศที่พวกเขามาทำงาน พวกเขาควรแสดงความเคารพโดยให้เครดิตที่เหมาะสม ตามมาตรฐานสากล หากชาวกัมพูชาไม่ปรับตัวให้เข้ากับโลกสมัยใหม่ พวกเขาเองก็จะถูกมองว่าไร้อารยธรรม มุมมองต่างชาติต่อมานะครับ เธอคนนี้เตรียมถูกกำจัด 100% เพราะพวกเขาไม่ได้สวมชุดประจำชาติของตัวเอง ดูประเทศอื่นๆสิที่สวมเครื่องแต่งกายที่สะท้อนถึงประเทศของตนเอง มีเพียงกัมพูชาเท่านั้นที่ไม่สวมชุดประจำชาติที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์ของกัมพูชา เช่นชุดซัมปอตซึ่งเป็นชุดประจำชาติของกัมพูชา หรือชุดอัปสราที่เป็นตัวแทนของนครวัด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ฉันคิดว่าชุดประจำชาติของประเทศไทยเลย มันเกิดอะไรขึ้นหรอ ทำไมชุดของเขมรมันเกือบจะเหมือนกันกับชุดไทยเลย มุมมองต่อมา บนกำแพงวัดหรือในประวัติศาสตร์ของกัมพูชา แทบจะไม่มีชุดแบบนี้นะ น่าจะใส่ชุดอัปสราหรือซัมปอต ทำไมลืมรากเหง้าของตัวเอง หรือนิยมแบบไทยจนลืมรากเหง้าของตนเอง สุดท้ายคนกัมพูชาบางคนก็จะบอกว่านี่คือชุดเขมรโบราณอีกสินะ ควรละอายใจกันบ้างเถอะ ความคิดเห็นถัดมา แม้จะมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์มากมาย ว่าชุดประจำชาติของกัมพูชาคือชุดซัมปอต แต่บางคนดูเหมือนจะลืมเรื่องนี้ไป เมื่อใดก็ตามที่พวกเขาจับตาดูความสง่างามและความซับซ้อนของเครื่องแต่งกายแบบดั้งเดิมของไทย ทันใดนั้นพวกเขาก็เริ่มสวมใส่มันไปงานอีเวนต์และอ้างว่าเป็นของตัวเอง ราวกับว่าวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่คุณสามารถยืมมาสวมใส่ได้ 2-3 ครั้ง และเปลี่ยนเป็นมรดกของคุณอย่างน่าอัศจรรย์ เลึกๆแล้ว ทุกคนรู้ความจริงวัฒนธรรมไม่ได้ทำงานแบบนั้น เม้นต่อมา อ้าว ทำไมเธอถึงใส่ชุดไทยล่ะ คอมเมนต์ถัดมาครับ ปัจจุบันกัมพูชาถูกครอบงำโดยซอฟต์พาวเวอร์ของไทยโดยสิ้นเชิง สิ่งที่น่ากลัวคือกัมพูชาเต็มใจทำลายรากเหง้าทางวัฒนธรรมดั้งเดิมของตนเอง และพยายามเลียนแบบประเทศไทยในทุกด้าน แม้แต่ชาวกัมพูชาที่ทำงานในต่างประเทศก็ไม่กล้าระบุตัวตนว่าเป็นเขมร แต่ชอบโกหกชาวต่างชาติโดยอ้างว่าเป็นคนไทยแทน ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ฉันไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของชุดแบบดั้งเดิมนี้จริงๆ แต่พวกเขาก็ดูดีกับชุดนี้นะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าไทยใส่ชุดนี้ประกวดก่อนจริง มุมมองต่างชาติต่อมาครับ ฉันไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของชุดแบบดั้งเดิมนี้จริงๆ แต่พวกเขาใส่แล้วก็ดูดี เม้นต่อมาบอกว่า อันที่จริงชุดแรกมาจากจักรวรรดิชวาก่อนเขมรก่อตั้งอังกอร์ ดังนั้นชุดที่สองมาจากกัมพูชา หลังจากจักรวรรดิอังกอร์เกิดขึ้น ไทยรับวัฒนธรรมเขมรส่วนใหญ่ ดังนั้นรุ่นที่3จึงมาจากประเทศไทย ทุกสามวัฒนธรรมน่าทึ่ง ควรหยุดตำหนิกันเองนะ ต่อมาก็บอกว่า ตามความเข้าใจของฉันจริงๆแล้วไทยและลาว มีความคล้ายคลึงกันมากกว่าเขมร แต่ทำไมเขมรถึงอยากเป็นคนไทยและเลียนแบบวัฒนธรรมไทยล่ะ มันน่าคิดนะ ซึ่งนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนจากชาวอาเซียนนะครับ หลังงานนี้ด่ายับนางงามเขมรก๊อปเกรดเออีกแล้ว ถอดแบบชุดนางงามจักรวาลไทยตั้งแต่ปี 2020 ทั้งดุ้น จนทำเอาเรียกเสียงโห่กลางงานประกวดมิสเวิลด์ 2025 ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama